มีปัญหากับหัวหน้าทำยังไงครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่แปดบรรทัดครึ่งพอดแคสต์สาระดีๆสำหรับคนทำงานที่ไม่ค่อยมีเวลาเช่นคุณนะครับ อยู่กับผมต้องกวีวุฒิก็เจ้าของเพจ8บรรทัดครึ่งนะฮะนี้เป็น EP ที่ 1454 แล้วนะครับ ที่เรามา พูดคุยกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับคลาส Design Thinking Master Class นะฮะอีกครั้งหนึ่งนะครับ ใกล้เต็มแล้วนะครับ ครั้งเดียวของปีนี้นะฮะจัดมาเป็นรอบที่ 25 แล้วนะครับ ก็ใครที่สนใจ Design Thinking แบบเจาะลึกเอาไปใช้ได้จริงนะครับ แบบ Design School ที่ Stanford นะครับ ก็ลองมาเรียนกันได้นะครับ จัดครั้งเดียวนะฮะของปีนี้ ดูรายละเอียดได้ใน Facebook Page แล้วก็ ใน Line OA ของแปดบรรทัดครึ่งนะครับ เครื่องหมายแอดแล้วก็ eighthalf นะครับ วันนี้เนี่ยจะพูดใน topic ที่แบบกว้างนิดนึงนะ จริงๆเป็น topic ที่น่าสนใจแล้วก็มีคนมาปรึกษาช่วงนี้เยอะเลยนะฮะคือเป็นเรื่องของแบบพี่ผมมีปัญหาหัวหน้าผมทำไงนะ คือมันเป็นเรื่องดูเหมือนจะ basic นะผมถามหน่อยใครไม่มีปัญหากับหัวหน้าบ้างใช่ไหม เวลาเราพูดว่าเรามีปัญหาหัวหน้าเนี่ยผมว่า อยากให้เริ่มต้นอย่างนี้ก่อนนะครับอันนี้ก็แชร์ทั้งมุมมองเราเป็นลูกน้องมาก่อนแล้วก็เป็นหัวหน้าอยู่ด้วยเนี่ยอยากให้ frame ปัญหาว่าเฮ้ยผมมีปัญหาหัวหน้าทำยังไงอยากให้ลองนึกใหม่ว่ามันเป็นแค่ ปัญหาเนี่ยมันคืออะไรใช่ไหม หรือว่าจริงๆมันเป็นความเห็นไม่ตรงกัน เขาคิดอย่างนึงผมคิดอย่างนึง มันเป็นเรื่องของอะไรนะผมว่าอันนี้ต้องเริ่มอย่างนี้ก่อนเวลาเราบอกเรามีปัญหาหัวหน้าเนี่ยผมเริ่มต้นเลยก่อนว่าบางทีอย่าไปเฟรมมันให้มันเป็นเรื่องใหญ่โตมากนะมันเหมือนกับเรามีปัญหากับเพื่อนเราอะกับมีปัญหาหัวหน้าจริงๆมันเรื่องเดียวกันหลายๆครั้งก็เป็นเรื่องที่เราเข้าใจไม่ตรงกันนะ และส่วนใหญ่แล้วมันก็เป็นเรื่องที่เรา ไม่ค่อยอยากคุยนะเวลามีปัญหาเนี่ยไม่ค่อยอยากคุย คนที่มีปัญหาหัวหน้าแล้วถามว่าไม่รู้ทำยังไงเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือคนที่ ไม่อยากคุยกับหัวหน้า ซึ่งอันนี้สื่อถึงปัญหาสำคัญเลยก็คือว่าทำไมเราถึงกลัวหัวหน้า อันนี้นอกเรื่องนะอันนี้เดี๋ยวค่อยไปคุยอะไรพวกนั้นแต่อันนี้พอจะเล่าอย่างนี้ให้ฟังก็คือว่า เวลาเรามีปัญหากับหัวหน้าเนี่ยจริงๆแล้วผมคิดว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือว่า ลองนึกก่อนว่า เฮ้ยปัญหาเนี่ย มันคืออะไรเอาอย่างนี้ก่อนในความคิดของเราก่อนนะ สมมุติว่าหัวหน้าเห็นความเห็นไม่ตรงกันนะ ทำยังไงให้หัวหน้าเขารู้สึกว่า เฮ้ยเขาเชื่อเราบ้างอะไรอย่างนี้ นี่คือปัญหานะเขาไม่เชื่อผมอะพี่พูดไงก็ไม่ฟังอันนี้เบสิกนะ ถามถัดไปก็คือว่า เฮ้ยเราลองนึกในมุมของหัวหน้าดิอันนี้คือแบบเบสิกแล้วนะ คือเฮ้ยเราหัวหน้าคิดว่าเขามองเหมือนเราไหมเขาคิดเหมือนเราไหมถ้าเรามีความสามารถอันนึง ในการที่ไปยืนในที่ตำแหน่งของเขาได้ นะ ผมใช้คำนี้เพราะว่าอะไรเพราะว่า จริงๆแล้วการแก้ปัญหาเวลามันมีปัญหาหัวหน้าเวลาเฟรมเงี้ย มันไม่ต่างอะไรกับวิชา negotiation นะฮะ มันคือว่าเราอยากจะได้ในสิ่งที่เราต้องการใช่ไหมหัวหน้าเขาก็มีสิ่งที่เขาต้องการ คำถามที่สำคัญนะครับสำคัญเลยในการ negotiate คือผมใช้ว่า negotiate แต่จริงๆก็ไม่อยากมาใช้กับหัวหน้านะแต่ต้องบอกว่าเวลาที่เราจะพูดคุยกันอะ ถ้าเป็นไปได้อะ ข้อดีการ negotiate มันจะง่ายมากเลย ถ้าเรารู้ว่าหัวหน้าเราต้องการอะไร goal ของเขาคืออะไร นะครับแล้วเขามีปัญหาอะไร constraint ของเขาคืออะไร บอกเราเข้าใจเรื่องนี้เรื่องนึงก่อน แล้วเราค่อยกลับมาดูว่าไอ้ตัวเนื้อของปัญหาเนี่ยที่หัวหน้าคิดแบบนี้ ในมุมของเขามัน make sense ไหม นะเอาในมุมเขาอะนะ คือถ้าเราฟังแล้วทุกอย่างอะมันดูเฮ้ยส่วนใหญ่มันจะ make sense แหละ ถ้าเรามองในมุมของคนอื่นได้นะแต่เราพอในมองมุมเรามันไม่เห็น make sense เลยอ่ะเราเข้าใจได้ เพราะฉะนั้น สิ่งที่เริ่มต้นก่อนเวลาเรามีปัญหากับใครเนี่ย ผมคิดว่า เราต้องกลับไปมองกันว่า เอ๊ะแล้วถ้าเราเป็นเขาเอาแบบ basic เลยนะ ถ้าเราเป็นเขาอ่ะเราจะทำยังไง เวลาพูดคำนี้เนี่ยมันดูง่ายมากเลยนะ เพราะว่าน้องๆหลายคนบอกเอ้ยถ้าผมเป็นเขาผมไม่รู้ทำไมผมเขาต้องทำอย่างนี้อะไรเงี้ย แต่ให้ลองศึกษาลึกๆ หาข้อมูลเหมือนกับคุณกำลัง negotiate กับเจ้าของธุรกิจพันล้านอ่ะ คุณกำลังจะได้ดีลดีๆอ่ะ คุณจะใช้เวลาเท่าไหร่ในการศึกษาว่าเอ้ยหัวหน้าไปเจออะไรมาทำไมเขาถึงคิดอย่างนี้ วิธีคิดเขาเป็นยังไงนะ ผมว่าเริ่มต้นอย่างนี้ก่อนนะคือ เรามีปัญหาหัวหน้าทำยังไงดี ให้โฟกัสก่อนว่าหัวหน้าเนี่ย เขาไปเจออะไรมา เขาเป็นคนยังไง เขาเจอสิ่งนี้แล้วเขาคิดแบบเนี้ยเขาผิดไหม เชื่อผมว่าหลาย ๆ ครั้งเนี่ยมันไม่ผิดนะฮะจากมุมของเขาจริง ๆ นะ แต่ทีนี้เราต้องการจะ problem solve ไง เราไม่ได้จะมานั่งเป็น empathy คุณหมอจิตแพทย์ถูกไหม เราก็จะแบบ เออ แล้วเราจะทำไงให้ความคิดของเราอ่ะ มันแทรกตัวเข้าไปในความคิดของหัวหน้าได้ ให้เขารู้สึกว่า เฮ้ยไอ้นี่ก็เป็นความคิดที่ดีนะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นแล้วไอ้มุมมองของการที่เรา อยากจะแทรกตัวเข้าไปนั่นแหละฮะ จะเห็นว่ามันมี effort แล้วมันมีความพยายามอยู่ มันไม่ได้เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะฮะหัวหน้าไม่ได้เชื่อเราเองตามธรรมชาตินะ หัวหน้าเนี่ย เลือกฟังนะต้องพูดอย่างนี้เลยนะ จะบอกจะเชื่อหรือไม่เชื่อจะชอบหรือไม่ชอบ คนเราทุกคนนะฮะเลือกฟังคนที่เราไว้ใจนะเลือกฟังคนที่อาจจะเขาเรียกว่าอะไร เลือกฟังก่อนนะคนที่อาจจะไว้ใจแล้วกันเอางี้แล้วกันแต่ไว้ใจนั้นก็อาจจะไม่ได้เกิดจากว่าอยู่ทำงานกันมานานนะอาจจะเกิดจากเฮ้ยเราเห็นผลงานหรืออะไรอย่างงี้นะ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าคุณต้อง assess เรื่องนี้กับตัวเองเลยนะผมว่าเวลาเรามีปัญหาใครเนี่ยให้ assess เรื่องนี้กับตัวเองก่อน ว่า คนอื่นเขาคิดยังไงนะหัวหน้าคิดยังไงกับปัญหานี้ไกลนั่นแล้วความสามารถนั้นเรียก empathy เนาะซึ่งผมว่าคุณควรมี empathy ให้หัวหน้าคุณนะ แต่อย่างที่สองก็คือว่าคุณควรจะ assess ก่อนว่า เฮ้ยเรามี trust อยู่กันแค่ไหนนะ เพราะถ้าหัวหน้าเขาเกลียดขี้หน้าคุณเนี่ยถ้ามันเป็น issue นั้นจริงๆถ้าคือคำถามคือว่าผมมีปัญหาหัวหน้าพี่ทำไงอ๋อหัวหน้าเกลียดคุณถ้าคุณสรุปแบบนี้เนี่ยผมว่าคุณย้ายที่ทำงานได้เลยนะเพราะว่าเวลาเราเกลียดใครแล้วเนี่ยโอ้โหมัน ไปถึงจุดที่แก้ไขยากนะแต่ผมว่าส่วนใหญ่มันเป็น implication ว่าเฮ้ยมันเกิดสิ่งนี้ขึ้น มันต้องเป็นอย่างนี้แน่เลยนะแต่หลายๆครั้งเนี่ย fact จริงๆคือมันอาจจะไปไม่ถึงขนาดนั้นก็ได้นะ เพราะฉะนั้นแล้ว ก็แค่จะบอกว่าเวลาเราบอกว่าหัวหน้าเกลียดเรา ปัญหานี้แก้ยากมากนะมันคือเป็นเรื่องของเราเองถ้าหัวหน้าเกลียดเราบางทีเดินไปขอโทษเขาคุยกับเขาเลยก็อาจจะช่วยนะแต่อันนั้นคุณต้องเข้าใจกันว่าคุณอยากจะแก้ปัญหานี้จริงๆเพราะว่าถ้าเขาเกลียดคุณอ่ะคุณจะทำอะไรให้ตายจะพูดแก้ตัวยังไงให้ตายเขาก็ยิ่งเกลียดคุณเนาะ แต่หลายๆครั้งปัญหามันไม่ถึงจุดนั้นนะฮะหลายๆครั้งมันคือเรื่องของการที่เราไม่มีทักษะในการพูดคุยกันนะครับเช่น เวลาเราคุยกันเนี่ยเราเปิดด้วยเรื่องอะไรใช่ไหมครับ ถ้าเราบอกว่าเฮ้ยผมเชื่อนะคนที่เป็นลูกน้องเนี่ยถ้าคุณมีความจริงใจพอ คุณเดินเข้าไปเนี่ยคุณคุยเลยว่า เข้าใจหัวหน้าในมุมนี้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 นะพูดไปเลยนะพูดในมุมของเขาก่อนว่าเวลามันมีสิ่งนี้เกิดขึ้นเนี่ยเข้าใจว่าเป็นอย่างนี้นะแต่ว่าในมุมของเราน่ะเราคิดอย่างนี้ หัวหน้าคิดว่าไง เขาไม่ต้องเห็นเหมือนเราก็ได้ถูกไหม แต่ว่าอย่างเงี้ย แม้ว่าผลลัพธ์จะไม่เกิดตามที่เราคิดอย่างเงี้ยสร้าง trust นะฮะ สร้าง trust เพราะว่าอะไรเพราะว่าเราสื่อสารสิ่งที่เราออกไปฟังออกไปอย่าง respect แล้วเราก็พยายามพูดในมุมของเขาด้วยนี่คือสิ่งที่สำคัญมากพยายามพูดในมุมของเขาด้วยนะครับ แล้วสุดท้ายแล้วผมก็ต้องบอกว่าคนที่มีปัญหาหัวหน้าเนี่ย จริงๆแล้วสุดท้ายคนรับผิดชอบงานไม่ได้มีแค่คุณนะหัวหน้าคุณก็รับผิดชอบงานด้วยนะถ้าคุณมีหัวหน้าที่ดีนะ หลายๆครั้งเนี่ยการตัดสินใจอ่ะผมก็บอกว่ามันก็เป็นความเลวร้ายของหัวหน้าบางอย่างคือมันเป็นความเลวร้ายเพราะว่างานเยอะใช่ไหมเขาก็ไม่มีเวลามาอธิบายคุณซึ่งจริงมันตามทฤษฎีมันควรนะ ต้องมาอธิบายคุณว่าเขาตัดสินใจอย่างนี้เพราะอะไรเพราะอะไรอะไรอย่างนี้ใช่ไหม แต่ในบางครั้งเนี่ยผมว่าใน culture ไทยหัวหน้าแบบไม่มีเวลามาอธิบายตัดสินใจไปแล้วเอ้ยทำไมทำอย่างนี้ไม่เห็นบอกเลย เอ้ยทำไมไม่ให้เกียรติกันเลยอะไรอย่างเงี้ย บางครั้งเป็นเรื่องของการ miscommunicate หรือไม่ communicate ของหัวหน้าแต่ถ้ามันเป็นปัญหานั้นจริงๆเนี่ยคุณก็จะรู้ว่าปัญหาคือการไม่ communicate มันไม่ใช่ว่าเขาเกลียดคุณหรือว่าเขาเป็นคนไม่ competent หรือเขาไม่ชอบคุณหรือเขาเป็นคนหัวแข็งอะไรเงี้ย อาจจะไม่ใช่นะอาจจะเป็นเรื่องของ communication ก็ได้ คือสิ่งที่มาแชร์วันนี้เนี่ยเวลาเราได้ยินคำถามบอกว่ามีปัญหาพี่ทำยังไงสิ่งที่ผมย้อนกลับไปเรื่องเดิมก็คือว่าปัญหามันคืออะไรเรารู้หรือเปล่า ใช่ไหม ปัญหามันเป็นเรื่องเพราะหลายๆครั้งอ่ะไอ้คำถามแบบนี้มันเหมือนกับมันเป็นคำถามที่จะบอกว่าปัญหาอยู่ที่คนอื่นใช่ไหมแต่ผมต้องบอกว่าปัญหาหลายๆครั้งมันอยู่ที่ตรงกลาง มันอยู่ที่คนสองคนที่ไม่มี empathy ให้กันถ้าย้อนกลับไปเรื่อง design thinking นี่คือใช่เลย คนสองคนไม่มี empathy เนี่ยเกิดปัญหานะครับปัญหาไม่ได้อยู่ที่ตัวคนนะครับ ให้เชื่อเรื่องนี้ก่อนในหลายๆครั้งปัญหาอยู่ที่ตัวคนจริงฮะแต่น้อยครั้งมากนะครับที่มันจะเป็นอย่างนั้นหลายๆครั้งมันจะเกิดจาก notion คนสองคนที่ไม่เข้าใจกัน แล้วก็ต้องมีการนั่งคุยกันนะครับเพราะฉะนั้น จริงๆง่ายมากคืออยากให้ไปคุยกันนะครับแต่ถามว่าคุยกันยังไง อ่ะเดี๋ยวค่อยไปเรียนกันในอนาคตแล้วกันนะครับแต่ว่า เริ่มต้นจากการ assess ว่าปัญหามันคืออะไรก่อนจากตัวเองแล้วพยายามมองโลกในมุมของหัวหน้าให้ได้แค่นี้คุณชนะคนไปมากกว่าครึ่งแล้วนะครับ วันนี้เวลาหมดแล้วนะครับฝากกด subscribe แปดบรรทัดครึ่ง podcast ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ